อัสสลามุอะลัยกุมเพื่อนๆ เราชื่อนนนี่ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับครอบครัวของฉัน สมาชิกในครอบครัวของฉัน อุมมีและอาบี น้องชาย และก็พี่สาว และก็มีคุณตา คุณยายด้วยนะ ทุกๆวันเราจะมีกิจกรรมดีๆทำร่วมกันเสมอ บางครั้งเราก็เล่นซน และเราก็มีงอแงกันบ้าง แต่เราก็ให้อภัยกัน และเราก็รักกันมากๆด้วย เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จ เราก็จะช่วยกันเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย อุมมี่จะมีขนมอร่อยๆให้พวกเราทานเล่นเสมอ ส่วนคุณตาคุณยายชอบมีเรื่องเล่าสนุกๆให้เราได้หัวเราะกัน เราชอบเล่นกิจกรรมกลางแจ้งกับคนในครอบครัว ฉันชอบช่วยอุมมีกับอาบีทำงานบ้าน ละหมาดพร้อมกันเป็นยะมะอะห์ อาบีสอนลูกๆว่าอย่าเล่นในเวลาละหมาด เพราะอัลลอฮ์จะรักคนที่ละหมาดเรียบร้อย เราจะเรียนรู้อัลกุรอานทุกๆวัน อุมมีกับอาบีชอบมีเกมให้เราได้เล่น เพื่อทบทวนบทเรียน ได้ทั้งสนุกและมีความรู้ด้วย เวลาที่มีความสุข คือการได้อยู่กับคนในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ แล้วครอบครัวของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง เล่าให้ฟังหน่อย ฝากติดตามช่อง HWK Kids Channel ด้วยค่ะ